ค่ะวันนี้แม็กกี้ก็มารีวิวโรงแรมอีกแล้วนะคะ เป็นโรงแรม จะบอกว่ายังไงดี เป็นโรงแรมธรรมดาที่อยู่ไม่ไกลจากด่านกงเป่ย zhuhai Gongbei ประมาณ 2 กิโลนะคะ ตอนแรกแม็กกี้นอนอยู่ซินเฮาลันแล้วทีเนี้ย นอนซินเฮาลันแล้วทีนี้เดี๋ยวโรงแรมดูรีวิวโรงแรมอันนี้ก่อน นี่ ภาษาจีนบอกว่าเห่าไหลวูเตี้ยนหญิงจิวเตี้ยนเห่าไหลวูเตี้ยนหญิงจิวเตี้ยนเป็นโรงแรมHollywood Movie ก็จะมีเป็นจอโปรเจคเตอร์ฉายหนังให้แบบนี้นะคะ เลิศเลอ perfect มากดูห้อง <laughs> ไปเอาไปกดเลือกห้องเตียงคู่โอ้โหนอนได้อลังการนอนได้ประมาณ8คนมั้งเนี่ย8 <laughs> คนครึ่ง เมื่อกี้ชอบมากเลย เมื่อกี้เดาว่าตรงเนี้ย มันเป็นกึ่งกึ่งที่อยู่อาศัยแบบคอนโดปะ เพราะข้างล่างอ่ะมันจะเป็นผับมันจะมีผับมันจะมีร้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีคนบอกมันเหมือนคอนโดมากกว่ามันจะมีข้างล่างมันจะมีผับอยู่รู้สึกจะ2ผับหรือว่าอะไรแล้วก็มีร้านอาหารกินการกินรอบๆแต่มันอยู่ไกลจากย่านที่มันตลาดขายของเยอะๆแต่เขาก็จะได้แบบเขาก็จะเอาแบบ จอโปรเจคเตอร์มาล่อให้ดูหนังแล้วข้างล่างก็เป็นผับวัยรุ่นน่าจะมากันเยอะเพราะตอนแม็กกี้มาเช็คอินก็เจอแก๊งวัยรุ่นเหมือนมาจาก มาเลหรือฮ่องกงหรือเปล่า ก็เป็นโรงแรมสไตล์นี้ Wi-Fi ที่นี่ แม็กกี้โหลด VPN มานะคะต้องเชื่อม Wi-Fi เพราะว่าจะประหยัดเน็ต Wi-Fi ที่นี่เขาต้องใช้เบอร์จีนส่วนใหญ่โรงแรมหลายที่ต้องใช้เบอร์จีนที่นี้แม็กกี้ไปติดต่อ staff เขาก็เลยให้เขาเลยเอาเบอร์ใครก็ไม่รู้คนใน staff นั่นแหละมาต่อ Wi-Fi ให้แม็กกี้เพราะว่ามันต้องส่ง ไอ้นี่เบอร์จีนใส่เบอร์จีนไปแล้วเดี๋ยวเขาจะส่ง digit code เข้าไปเขาก็มาเมื่อกี้ staff มาต่อให้ก็น่ารักดีค่ะ บริการดีนะโรงแรมจีนหลายที่อ่ะให้เช็คอินก่อนเวลา check out late ก็ได้ แล้วราคาก็ไม่แพงเมื่อกี้ดูเจอโรงแรมนี้ไม่ได้อะไรนะคะเห็นมันราคา600กว่าบาทตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่ามันจะต้องดีขนาดนี้เอ้ยแต่มันก็ดีกว่าที่คาด